อ่าอรุณสวัสดิ์ยามเช้า
นมัสการค่ะ
วันนี้อาจ วันนี้เสียงอาจจะเท่ไปบ้าง แต่หัวใจเต็มร้อย <laughs> มีเชื้อสายตรงจากเมืองไทย จากหนุ่มเมืองแพร่มาแพร่เชื้อที่นี่ <laughs> นะ แล้วก็ อะไรนะวันนี้เดี๋ยวอาม่าอาม่าต้องถามเนี่ยอันนี้คืออะไร <laughs> อันนี้คืออะไร เพิ่นว่าจะไปหายา แล้วขณะเดียวกันก็ไอ ไอ ไม่ใช่ไอแต่ไอไม่เท่าไหร่จาม จาม อ่าพอจามเสร็จปุ๊บ หัวก็เลยไปโขกกับอีก ไมโครเวฟ อืมลงมาก็เลยนี่เลยชกเลือดเลยทีเดียว
ฟาดเคราะห์ฟาดเคราะห์
เรือเคราะห์หรือเปล่าฟาดหรือเปล่า กลัวมันจะมีเคราะห์มาเรื่อยๆใช่ไหม ป่วยทั้งข้างในป่วยทั้งข้างนอกไอ้สักนี้ <laughs> ดูสิ เชื้อเมืองไทยนี่แรงจริงๆยังมีชีวิตดีอยู่หรือเปล่า
ดีอยู่ค่ะ
อีกกี่วันออกพรรษา เออฮะกี่วันฮะ เออ
สิบเจ็ดวัน
อ้าว
สิบเจ็ดวันค่ะ
ตกลงวันเดียวกันมั้ยฮะ <laughs> สิบเจ็ดวันออกพรรษา นะอีกกี่วันทอดกฐินวัดพระธรรมกายนิวคาสเซิล
ยี่สิบสามวัน
นะยี่สิบสาม สองสามเลขสวยเลขเด็ดในงวดนี้ <laughs> ไม่ต้องไปซื้อเพราะซื้อแล้วโดนกินแน่นอน <laughs> พอเวลาหัวหัวแตกนี่ ตรงนี้เนี่ยมัน นึกถึงอดีตเนี่ยตอนที่ ที่ทำกุฏิหลวงพ่อ เนาะ แล้วคานเหล็ก คานไอบีมมันพาดอยู่ พอเวลาเดินมันรีบๆคือหลวงพี่เป็นคนรีบไง รีบไวๆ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  แล้วก็ เดินไป เพลินไม่มองมองไม่ มองไม่ขาดมองไม่ทะลุ ปั๊บ นะเลยไปทดสอบว่าหัวหัวหรือเหล็กแข็งกว่ากัน ฮะ นะพอ เดินไปชนยังไม่รู้ตัวอีกนะ มันคงชามั้งไม่รู้สึกเลยเลย ปรากฏเนี่ย <laughs> เลือดอาบเลย <laughs> เลือด <laughs> นะป้าที่ลงครัวโอ้ยไม่ได้แล้วเรียกศูนย์พยาบาลมารับเนี่ยไปทำแผลก่อน เนี่ยเป็นอย่างนี้ ทุกครั้งที่เราสร้างบารมีนี่เราจะต้องนึกถึง สิ่งที่ผ่านมาเนาะ ไปโทษใครก็โทษตัวเองแหละเนาะดันจามและดันจามแรงเอง <laughs> เพราะฉะนั้นช่วงใกล้ งานบุญใหญ่นี่สำคัญมากนะ สำคัญมากสำคัญไง จะจะบอกอย่างนี้ว่าในทุกงานบุญใหญ่ของวัดพระธรรมกายเนี่ยในอดีตในอดีต นะไม่ใช่ปัจจุบันนะ ในอดีต จะ มีสังเวยทุกครั้งเลยนะ นะงานบุญใหญ่จะมีสังเวยทุกครั้ง คำว่าสังเวยสังเวยนี่ไม่ใช่แบบ แค่เพียง อะไรนะอุบัติเหตุ เล็กน้อยนะ แต่ถึงชีวิตจริงๆมีทุกครั้ง แต่ ข่าวอาจจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บอก นะเพราะว่าเป็นเจ้าหน้าที่ในองค์กรบ้างแล้วก็ อาจจะเป็น ช่างที่มาช่วยงาน อย่างเช่นพอ งานบุญใหญ่อย่างนี้เนาะ จะต้องมาใช้เรื่องเรื่องเครื่องเสียงหรือว่าไฟฟ้าอย่างเงี้ย ในสมัยอดีตมันแบบมันชั่วคราวไง เพราะฉะนั้น ก็ พยายามที่จะไปต่อไฟไง พอต่อไฟ เกิดอะไรขึ้นนะ นู่นน่ะดูดอยู่ตรงเสาไฟฟ้านู่น เลย ก็มี หรือแม้แต่วันพิธีอัน อัญเชิญพระเดชพระคุณหลวงปู่เนาะ อัญเชิญเลยนะวันนั้นฝนตก ขบวนแห่อัญเชิญปรากฏ ฟ้าผ่า นะฟ้าผ่าเปรี้ยงเลย โดนใครล่ะโดนสาธุชนท่านหนึ่ง เรียบร้อยเลย มี นะ ไอ้พวกนี้มันเป็นเรื่องของ วิบากกรรมด้วย แต่สองเราก็ต้องระวังตัวด้วยเหมือนกันเนาะ เป็นมรณานุสติให้เราพิจารณาเออเดี๋ยวว่า อีกไม่กี่วันก็จากจากกันไปแล้วเพราะฉะนั้นเวลาที่เหลือก็เต็มที่แล้วกัน <coughs> ตอนสร้างมหาธรรมกายเจดีย์เนี่ย หลวงพ่อท่านให้โจทย์ว่า รู้ไหมมามาจากไหนมหาธรรมกายเจดีย์มาจากไหน มาจากไหนแล้วไปจำลองอะไรมา ไปจำลองอะไรมา อืม ในอดีตเนี่ยกว่าจะก่อนจะมาเป็นมหาธรรมกายเจดีย์เนี่ย หลวงพ่อธรรมะท่านวาดเป็นปฐมเจดีย์ สูงเลยฮะ นะแล้วก็ พอ เวลาผ่านไปฮะ ท่านก็ละเอียดขึ้น ท่านละเอียดขึ้นแล้วท่านก็ไปค้นมากขึ้นมากขึ้น นะ จน ได้มหาธรรมกายเจดีย์ขึ้นมา มหาธรรมกายเจดีย์นี่เป็น เป็นเทวสภา ของ ของหลวงปู่ พอเวลา เทวดาเนี่ยหรือว่านางฟ้าที่ไปไม่ไม่มีนางฟ้าเทวดา นะ ไปประชุมรวมกันเนี่ย มาเท่าไหร่ท่านก็อธิท่านก็พูดพูดไปพร้อมกับ อธิบายคือพูดไปเพลินๆนะท่านบอก ข้างบนนู้นนะจ๊ะ เวลา เทพบุตรเทพธิดามาเท่าไหร่ เทวสภานี้ก็จะขยาย โดยไม่มีประมาณ มาหมื่นก็ขยายหมื่น มาแสนก็ขยายแสน ส่วนที่เป็นขยายก็คือส่วนที่เป็น ถ้าดูมหาธรรมกายเจดีย์ก็คือ ตรงพุทธรัตนะแล้วก็ธรรมรัตนะ ส่วนพุทธรัตนะธรรมรัตนะนี่แหละ ที่เป็น ธรรมสภา ที่ประชุมรวมกัน นะจริงๆท่านอยากจะได้มา ได้เจดีย์ลอยด้วยนะ <laughs> ทำได้ไหมล่ะก็ไม่ได้ไง นะพอทำไม่ได้ก็ ก็เลยออกแบบสัดส่วน นะโดยที่ ท่านก็ถอดแบบ นะ ลักษณะ นะที่สมบูรณ์ ของมหาธรรมกายเจดีย์ออกมาเป็นห้า ห้าเขาเรียกเวลาจะขึ้นรูปเจดีย์เนี่ยนะ ให้ขีดเขียนวงกลมห้าดวง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ในวงตรงกลางเนี่ยผ่าครึ่ง นะแล้วก็วงริม วงที่ห้าเนี่ย ให้ตัดมาที่ คือ project projection มาที่พื้น หรือว่าตัดใช่ project projection มาที่พื้น แล้วก็ลากส่วนครึ่งวงกลมนั้นน่ะมาสุด นั่นคือ proportion ของมหาธรรมกายเจดีย์ นะ มหาธรรมกายเจดีย์นี่สูงเท่าไหร่ หืม ยี่สิบห้าเมตร ยี่สิบห้าเมตร นะ แล้วเจดีย์วัดพระธรรมกายนิวคาสเซิลน่ะสูงเท่าไหร่ <laughs> tower แล้วอะ
ห้าสิบเมตร
ฮะเท่าไหร่ฮะ
ห้าสิบเมตร
ห้าสิบแปดเมตร เดี๋ยววันหลังจะออกข้อสอบนะ <laughs> ข้อสอบ เนี่ย แล้ว เวลาสัดส่วนเนี่ย สัดส่วนในรายละเอียดของของทิปเนี่ยมันจะลงที่สิบ สิบแปด เนาะคือคือ ลงที่สิบแปด ยี่สิบเจ็ดนะนะคือศูนย์เจ็ดสองไง นะเป็นอย่างนี้แหละ หารเก้าลงตัวหมด เป็นนี้เลย เพราะฉะนั้นพอเวลาทำงานถวายคุณครูไม่ใหญ่เนี่ย เราก็จะต้องมีสัดส่วนที่ถูกต้อง พอหลังจากนั้นท่านก็เปรยอีกว่า พวกเราเนี่ยลงมาเกิดกันเป็นล้านเคยได้ยินไหม เคยได้ยินบ่อย พวกเราเนี่ยเคยได้ลงมาเกิดกันเป็นล้าน จึงเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมมหามหาธรรมกายเจดีย์เนี่ย จึงต้องประชุมคนให้ได้หนึ่งล้านคน เพื่ออะไรท่านบอกว่า ลงมาเกิดเป็นล้านแต่ถ้ากลับไม่กลับไม่ครบล้าน ขาดทุนหรือกำไร
ขาดทุน
ขาดทุน ไหนใครมั่นใจว่าลงมาเกิดในชุดล้านยกมือหน่อย <laughs> โอ้ในนี้ไม่มียกเลยเนี่ย ที่วัดไม่มียกเลยเนี่ยสงสัยเพิ่งขึ้นมาจากขุมไหนก็ไม่รู้ <laughs> ลงมาเกิดกันเป็นล้าน นะ แต่ พื้นที่ ในส่วน ตรงกลางศูนย์กลางพิธีมหาธรรมกายเจดีย์ ตรงพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย มันถูกบีบ นะจริงๆท่านอยากได้ล้านคน หนึ่งล้าน ด้านหน้าเนี่ยหนึ่งกิโล ด้านหลังหนึ่งกิโลด้านซ้ายด้านขวาหนึ่งกิโลเพราะฉะนั้น พื้นที่ลานธรรม รวมมหาธรรมกายเจดีย์เท่าไหร่ เท่าไหร่ฮะ
หนึ่งตาราง
เอาตายแล้วตกเลขกันหมดแล้ว
หนึ่งตาราง
เอาหนึ่งตารางกิโลเมตร แต่ในทางปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ยในหนึ่งหนึ่งตารางกิโลเมตรเนี่ย มันจะต้อง มันจะต้องมีทางเดินทางรถทางวิ่งถูกไหม ถูกไหม เพราะมันนั่งนั่งหมดไม่ได้ รวมกระทั่งถึงมหาธรรมกายเจดีย์อยู่ตรงกลางเนี่ย มีตั้งแต่พุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะแล้วก็ มีพื้นที่เวียนประทักษิณรอบใน ของสงฆ์ ส่วนด้านนอกก็เป็นพื้นที่ ลานธรรมด้านหน้าแล้วก็ตรงกลางเป็น อะไร เวียนประทักษิณรอบนอกของสาธุชน รวม พื้นที่ตรงนี้ต้องตัดออก พอตัดไปตัดมา เหลือพื้นที่จริงๆเท่าไหร่
ประมาณ
เท่าไหร่ฮะ
ได้หกหกแสนหรือไม่แน่ใจ
นะ จริง รวมพื้นที่เหลือจริงๆเนี่ยเหลือประมาณเจ็ดแสนนะ นะพอเจ็ดแสนปุ๊บท่านบอก เอาให้ได้ล้าน เอาให้ได้ล้าน พอบอกเอาให้ได้ล้านเราทำไง ก็ต้องไป ทางทีมงานก็ต้องไป คิดอีกว่าจะทำยังไงให้ได้ล้าน โอเค งั้นก็ขึ้นสองชั้น นะ ขึ้นสองชั้นในบริเวณเอ่อ อะไรอะวิหารคด อ่ะวิหารคด สะกดไง คอควาย ดอเด็กถ้าคอควายต่อเต่าเนี่ยอะไร ไม่รู้ คดโกง นะ วิหารคด นะ แล้วตัววิหารคดจะต้องเท่าไหร่ล่ะถึงจะได้ล้านคน เท่าไหร่ ต้องได้อีกสามแสนถูกไหม ต้องมีพื้นที่นั่งอีกสามแสน รวมเป็นหนึ่งล้านคนพอดี ซึ่ง ในพื้นที่ สามแสนคนสมมุติว่าคนมารวมเรือนละเรือนล้าน ในเวลาเดียวกัน จะเข้าห้องน้ำห้องท่าตรงไหน นะแย่เลย แล้วจะเอาห้องน้ำไปไว้ตรง ศูนย์กลางก็ไม่ได้ จึงเอามาไว้ตรงวิหารคด เนาะ แล้วก็ทำห้องน้ำทั้งข้างบนทั้งล่างพร้อมกับ บันไดขึ้น นะครับ <coughs> ทั้งหมดเนี่ย ตัววิหารคดจึงต้องมีพื้นที่ เท่าไหร่ฮะ หกแสน โดยปกตินะหกแสนสามหมื่น นะตารางเมตรโอ้โหไม่ธรรมดานะ นะส่วนพื้นที่ลานกลางเนี่ย สี่แสนตารางเมตร เนาะรวมทั้งหมดหนึ่งล้านตารางเมตร นะ ตอนตอนที่ทำงานถวายคุณครูไม่ใหญ่ ต้องบอกอย่างนี้นะ เปลี่ยนจนวินาทีสุดท้าย <coughs> ทำงานกับผู้รับเหมาเนี่ย จนแบบผู้รับเหมา เปลี่ยนอีกแล้วเหรอเปลี่ยนอีกแล้วเหรอ <laughs> คือเปลี่ยน คือ คือท่านละเอียดขึ้นเรื่อยๆอ่ะ และทุกครั้งที่เรา เอาไปถวายรายงานหรือให้ท่าน กราบเรียนให้ท่านทราบ ท่าน พิจารณาเสร็จปุ๊บท่านก็จะจะต้องมีเวลาสัก สักพักหนึ่ง คือไม่ใช่ที่จะ งานหยาบก็เสร็จด้วยงานหยาบไม่ใช่ ท่านต้องไปติดต่อกับงานละเอียดด้วย เนาะ ดูเนี่ยมาทำไมเจดีย์ไม่เสร็จเลย <laughs> นะ นี่แหละมันก็เลยเป็นมาเป็นไปแล้วก็ แบบที่เคยทำคืออะไร ไอ้ตัววิหารคด ขึ้นตัวเสาขึ้นไปใช่ไหมแล้วก็มีพื้น ขึ้นไปเนี่ย ก็ทำสองชั้น แต่พอทำสองชั้นเสร็จเรียบร้อยข้างบนนั่งเป็นไง ตากแดด ท่านถามว่า จะตากแดดดีเหรอ <laughs> วิหารคดเนี่ยข้างบนเนี่ยนะ ก็ไม่ดีแล้วยังไงท่านบอก งั้น ให้ ทำหลังคา วิหารคดด้วย แต่โครงสร้างได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้พอโครงสร้างไม่ได้ก็ขึ้นเป็นเสา ต่อขึ้นไปแต่ว่าน้ำหนักมันรับไม่ได้ ถ้าก็คิดดูแล้วกัน ผืนคอนกรีต นะ หนักเท่าไหร่ แล้วก็สเปนยาวแบบ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร ในแต่ละช่วงเสา ต้องใช้คานคอนกรีตเท่าไหร่คานเหล็กเท่าไหร่ หนักมากไหวไหมไม่ไหวทำยังไงอ่ะ จึงเป็น
โมดูล
ต้องเป็นโครงสร้างหลังคาที่เบาที่สุดเลย จึงออกแบบเป็นหลังคาโมดูล โมดูลก็คือว่า คือขึ้นรูปมาเลย เป็นลักษณะ หลังคาสแตนเลสพับ ขึ้นรูป โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมีโครงสร้าง ให้เบาแล้วก็ยึดติดตั้งได้เลย เนี่ย มันก็มีที่มาที่ไป ว่าเพราะเหตุใด แล้วตอนที่หลวงพ่อหลวงพ่อตาท่าน เล่าให้ฟังว่า ลูกๆท่านน่ะ เกิดกระจัดกระจายไปทั่วโลกเลย รู้ไหมด้วยเหตุอะไรเกิดกระจัดกระจายไปทั่วโลก
โดนระเบิด
หืม
โดนระเบิด
<laughs> โดนระเบิด <laughs> คือสมัยพระเดชพระคุณหลวงปู่เนี่ยท่านลงมาเนี่ย ท่านลงมาทีมเดียว ไม่ได้ถูกกระจัดกระจาย แต่ว่าพอทีมคุณยายท่านก็ลงมา มาสานต่อ นะครับ แต่พอทีม คุณครูไม่ใหญ่ลงมาเนี่ยลงมา แต่ว่า พอลงมาปุ๊บลงมาเป็นหมู่ใหญ่หมู่คณะใหญ่ ขณะที่ลงมาก็ผ่านสวรรค์ชั้นไหนบ้าง นะชั้นสามชั้นสองชั้นหนึ่งใช่ไหม นะที่สวยงามชั้นไหน
ชั้นสอง
นะจาตุมนะหรือดาวดึงส์ดาวดึงส์ นะ ก็มีอะไรอู้มีเทพธิดาสวย บรรเลงเพลงฟ้า สวรรค์นู่นนี่นั่น เนาะ ขณะที่ลงมาเนี่ยก็ พวกที่ ต้องบอกว่าสร้างบารมีแบบ ยังไม่แน่น ยังไม่แน่น เนาะยังไม่ เป้าหมายหรือว่า อะไรต่างๆฝึกตัวยังไม่ไม่เข้มงวดพอไม่เข้มแข็งพอ พอผ่านอะไรสวยๆงามๆร้องรำทำเพลงเป็นไงเอ่ย
แวะเลย
ก็แบบ ชำเลือง นะหยุดบ้างอะไรบ้าง ในขณะนั้นเอง นะหลวงพ่อตาท่านก็ ลงมาเป็นหัวหน้าทีมนะ หันไปตะโกน <laughs> หันไปตะโกนหันไปตะโกน รีบตามมาเนี่ย ท่านบอกกูเลยเสียงดังไง <laughs> พอลงมา ปรากฏ เราลงมาเยอะลงเป็นล้าน นั่นบอกมันเหมือนกับมี ผืนสแลนใหญ่ ผืนสแลนใหญ่ นะ ปึ๊บ แล้วก็ถูกระเบิดกระจาย ไปทั่วเลย เพราะเขาไม่อยากให้เรารวมกัน นะถ้ารวมใจมันเป็นหนึ่งไง เพราะงั้นให้แตก ถ้ารวมถ้ารวมเป็นหนึ่งเนี่ยโอ้สบายเลย สร้างบารมีสบาย แต่นี้พอ แตกปุ๊บสิ่งที่ตามมาก็คืออะไร ก็เป็นเหตุที่ หลวงปู่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านจึงบอก สั่งเอาไว้ ว่า ให้เผยให้เผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลก เพื่อไปตามอะไร เพื่อไปตามหมู่คณะกลับมา อย่างนี้คือถูกระเบิดแตกไป หลวงพ่อคุณครูไม่เล็กท่านบอก โอ้ยตอนลงมาเนี่ย เห็นเลยเหลืองอลามใช่แน่ ใช่แน่เลยหูขุมทองแน่นอน เป็นไง หล่นปัก <laughs> กองฟางไว้ <laughs> เนาะก็ ต้องเล่าเป็นปกิณกะธรรมเนาะ อย่าไปซีเรียสอะไรเนาะก่อนที่จะรับพรแค่นั้นเองเนาะดีไหม
ดีค่ะ
<laughs> โอเคอ่ะเดี๋ยวเตรียมรับพร นะหลับตารวมใจของเรากลับมาเก็บไว้ที่ศูนย์กลางความบริสุทธิ์ให้เบาๆสบายๆให้ใจของเราแช่มชื่นเบิกบานผ่องใส ให้ใจของเราเนี่ยเกาะเกี่ยวกับ มหาปูชนียาจารย์ เพื่อให้ท่านเนี่ยกลั่นธาตุธรรมเห็นจำให้ดวงเราในใสสะอาดบริสุทธิ์หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะเอาชนะอุปสรรคทั้งปวง ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปเพื่อการสั่งสมบุญบารมี หรือความเจริญในธุรกิจหน้าที่การงานให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ ให้เป็นทางมาแห่งโภคทรัพย์สมบัติทั้งหลาย เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ให้ได้มีสุขภาพที่แข็งแรงไม่เจ็บป่วยไข้ มีอายุขัยยืนยาว ให้ได้สร้างบุญสร้างบารมีไปนานๆให้เข้าถึงพระธรรมกายภายใน รู้แจ้งแทงตลอดในวิชาธรรมกาย เพื่อได้ตามติด หลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย ไปทุกชาติตราบกระทั่งเข้าสู่ที่สุดแห่งธรรม <coughs> ตั้งใจรับพรนะ สัพพโร อาวินิมุตโตสัพพสันตาปวัชชิโตสัพพเวรมติกันโตนิพุโตจตุวังภวสัพพิติโยวิวันชันตุสัพพโรโควินันจตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
สาธุ เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ กราบ
อาโมทนาบุญจ้า
สาธุ
ให้รวยๆให้แข็งแรงให้สมปรารถนา นะช่วงนี้ก็ มีอัปเดตไปเรื่อยๆนะในเรื่องการเตรียมงาน ทุกปีต้องเช่าเต็นท์แจกอาหารเนาะ ตอนนี้เราทำชายคายื่นออกไปเลย แล้วก็จะตีทะลุโล่ง คล้ายๆกับเป็น Big Conservatory อะไรอย่างเงี้ยนะใหญ่เลยทีเดียว สามารถให้ พี่ๆป้าๆนาๆอาอามาจกข้าวเหนียวกันได้ตั้งวงได้เลยนะ ดีมาก
นั่งพื้น
นั่งพื้นเนี่ยกำลังจะทำแบบนะ จริงๆนี่ไม่ได้บอกบุญเลยนะเนี่ย ยังไม่ได้บอกบุญเลยเนี่ยถ้าเป็นที่วัดอื่นก็บอก
ยังไม่คิด
แผ่นไม้ก็สำคัญนะ ดีไหม
ดี
แผ่นไม้ก็สำคัญนะจารึกชื่อใต้แผ่นไม้ดีกว่าเนาะ เนาะ ตรงนี้สำคัญเนาะ ก็ ตั้งใจทำแบบ ถาวรน่ะไม่อยากทำแบบชั่วชั่วคราวเดี๋ยวจะเป็นชั่วชั่วชั่วถาวรนะ <laughs> เพราะงั้นก็เลยจะทำแบบถาวรจริงๆเนาะให้ได้มาตรฐานเลย เนาะเพื่อเตรียมรองรับ ทุกๆคนที่มาร่วมงานบุญ ตรงนี้ ให้ให้เรามั่นอกมั่นใจนะว่าเราศรัทธายังไง ศรัทธา ตั้งมั่นมั่นคงนะ ศรัทธาเรามีศรัทธาเดียวครับศรัทธาใน มหาปูชนียาจารย์ไม่มีศรัทธาใหม่ ถ้ามีศรัทธาใหม่แสดงว่าต้องมีศรัทธาเก่า ถูกไหม ถ้ามีใหม่ก็แสดงว่ามีเก่า แล้วถ้าบอกว่าเก่าอ้าวศรัทธาเก่าเสื่อมหรือไงจึงต้องมีศรัทธาใหม่ ไม่ใช่นะต้องมีศรัทธาเดียว ต้องมั่นคง ในพระรัตนตรัย เนาะแล้วก็แปลกเนาะคือ หลวงพ่อท่านเคยพูดไว้นะว่า แบบนี้ ก็จะมาทดสอบ กำลังใจเรื่อยๆมันมามันจะมาเป็นระลอกระลอก ผู้ใดที่มีจิตใจที่ไม่ ไม่มั่นคง นะหรือพูดง่ายๆว่าสร้างสัจจะบารมีมาไม่ดีพอควร ก็จะไปหลงเชื่อหลงตามกันไป อย่างนี้ นะ และต้องมีเชื้อ ของความผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนอยู่ด้วย นะจึงหู หู เบาอะ <laughs> นะถ้าใครหูเบาก็ไปหาตุ้มหูทองหนักๆนะ มาใส่นะหูได้หนักๆหน่อย
ยึดมั่นพระ
เนาะ แล้วจำไว้นิดหนึ่งนะว่า คุณครูไม่ใหญ่ของเรา สอนวิชาธรรมกายโดยการหลับตาเท่านั้น นะสอนวิชาธรรมกายด้วยการหลับตาเท่านั้น จะต้องเข้าถึงด้วยตัวเองเท่านั้น ไม่ใช่ลืมตาฟัง ทั้งวี่ทั้งวัน แล้วเข้าถึงเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ แม้แต่พระพุทธเจ้าเอง กว่าจะตรัสรู้ ใน อะไรอะ ในในฌานในญาณของท่านเนี่ยก็ยังต้องหลับตาทำเท่านั้นเลย เนาะโอเคฝากด้วย ศรัทธาเรา
มั่นคง
มามั่นคงตั้งมั่นมีศรัทธา เดียวนะมีศรัทธาเดียวโอเค อนุโมทนาบุญดีไหมดีกดไลค์นะ แล้วก็กดแชร์ไปนะใครที่ศรัทธาไม่ตั้งมั่นก็แชร์แชร์กันไปให้เขาได้ยินนะ แล้วบอกว่ามีอะไรก็ติดต่อพระสมุพิชิตโดยตรง <laughs> นะรับตอบคำถามเนาะโอเค แล้วเราก็มอบ mini heart พร้อมกับยิ้มใสปิ๊งปิ๊ง เสียงสะใจมากโอเคแล้วเจอกันใหม่จ้า
สา